โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพานักท่องเที่ยวเดินเข้าไปในเขาวงกตโอเคทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อม
พร้อมค่ะ
เชิญครับผม มาดูกันครับ เขาวงกต จะผ่านไปได้ไหม มันก็มีอุปกรณ์เป็นไฟฉายครับ ทางไหนครับ
ไปซ้ายไปขวาดี วิ่งไปเลยไปซ้าย
ยังไงครับ
ซ้ายไปซ้ายเลย
พี่กุ้งตัดสินใจไปทางซ้ายก่อนนะครับ
ไป ถ้าไปผิดก็เป็นทางตัน
อ๋อมาได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
ตัน
สงสัยจะถูก
ตัน
ไปทางตัน
อ้าว แวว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  กลับครับกลับ
ตัดสินใจเดินทางผิด
<laughs> ยังไงครับ ตัดสินใจยังไงพี่ปิ๊กตัดสินใจไปทางนี้ครับ มาได้เรื่อยๆเลย
เหมือนจะตันไหมน่ะ
ยังไงพี่
เลี้ยวอ่ะเลี้ยวซ้ายเหรอ
อ๋อ พี่ปิ๊ก เองน่าจะเป็นคนที่ดวงดีพอสมควร
เรามา
<laughs>
เฮ้ย
พี่ปิ๊กมากระดวง
มีดอกไม้อ่ะไม่มี
ปิ๊กมากระดวงจริงๆครับ
มากันน้อง
<laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดา
โอ้มาเจอทางด้วย
<laughs> ริ้วเลย ยังไม่เจอทางตันเลยเนี่ย ยังไง
ยังไง
ถูกต้องหรือเปล่า
ถูก เห็นแสงสว่างแล้ว
โอ้โห สุดยอด
เรามาถึง
นำริ้วเลย ผ่านเขาวงกตมาได้ก็ขึ้นไปชมวิวด้านบนนี้ครับ